น้องเอิญคนสวยทำอะไร ใครวอล์กเลยบัดนี้ อืมสูงแต่เอิญขาสั้น เอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่บนจุดที่เป็นเรียกว่าหอโหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ มีความหวาดเสียว วันนี้ก็มากับลูกๆนี่ วันชัดน้อยกำลังหามุมถ่ายรูปกันอยู่ อย่างความสูงเลยนี่ เย้ย คุณ เห็นตลด ท่านหน่อยๆนึง คืองานแต่งเนาะสวย โอ้ยทางเดินตรงนี้สวยมากเต็มไปด้วยดอกไม้ สวยมากๆเลยหุย อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม ยังขึ้นไปอีก อ๋อ โคมไฟตรงนี้สวยมากน้องเซลหันมาหน่อยเด็กๆหันมาตรงนี้สวย สวยมากๆชั้นนี้ก็ยังไม่สุดดี อ๋อ เจอจุดไหนก็ถ่ายจุดนั้นเนาะนี่ ชั้นสามสิบก็จะมีคาเฟ่เนาะ ลองดู บริเวณคาเฟ่แบบ นั่งชิลทานขนมทานน้ำเนาะ นี่เลยมุมสวยมาก ที่เป็นคาเฟ่ก็จะเป็นแบบ มุมนั่งชิคสวยๆเลย โอ้โหชมตัวเมือง ก็จะเป็นมุมนั่งชิคถ่ายรูป ชิลๆนี่